ดอกเบี้ยสูงสุดอยู่ที่ 0.4% ค่ะ หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจเช็คระยะนะคะ สูงสุดที่ 50,000 บาทค่ะ ส่วนต่อที่ 2 ค่ะ จองในงานนะคะ 3,000 รางวัล และต่อที่ 3 ค่ะโปรใหญ่จะเป็นแบบนี้ค่ะ ออกรถแล้ว นอกจากที่จะได้รถสวยๆไปแล้วค่ะนะคะ ยังได้ร่วมรุ้นรางวัลค่ะทริปนะคะ ชีวิตปัง เที่ยวอลังอินเจค่ะนะคะคันนี้ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ พร้อมกับจุดโดดเด่นค่ะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดแบบอัจฉริยะค่ะ แบบ iArt ค่ะนะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยประหยัดน้ำมันค่ะ พร้อมกับแรงดันค่ะถึง 250 MP ด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการขับเคลื่อนบอกเลยนะคะว่ามาพร้อมกับนะคะหลากหลายค่ะนะคะ โดยที่นะคะไม่ต้องแบบไปเลือกเลยค่ะ ซึ่งคุณใช้ในระบบของออโต้ตัวนี้ค่ะ เขาจะมีโหมดการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นทางทรายค่ะนะคะ หรือจะเป็นทางโคลนทางหินและก็ deep snow ด้วยนั่นเองค่ะนะคะ ก็สามารถขับได้ค่ะนะคะสนุกทุก Hilux Travo นะคะ Overland ค่ะ พร้อมกับการขับเคลื่อนค่ะนะคะได้ถึง 4 รูปแบบค่ะนะคะสำหรับตัวนะคะการขับเคลื่อนของ Flowtech นั่นเองค่ะ ก็จะมีนะคะโหมดการขับเคลื่อนแบบหลายแบบเลยและระบบ Android ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น iOS ก็ได้เหมือนกันค่ะ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่ค่ะนะคะก้านพวงมาลัยเนี่ยมีความใหญ่มาก หรือแม้แต่ทางด้านของนะคะเบาะนะคะที่เป็นแบบดีไซน์พิเศษด้วย ปรับระดับได้หลายทิศทางค่ะนะคะพร้อมกับบริเวณคอนโซลฉีกกฎรถกระบะแบบใหม่นะคะ และพร้อมที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้เป็นเจ้าของด้วยค่ะ ใครสนใจค่ะนะคะวันนี้สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วก็รับแคมเปญสุดพิเศษได้ค่ะ ราคาของ Toyota Hilux Travo นะคะ รุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1,366,000ต้มที่ไม่เหมือนใคร มีความแบบเปล่งประกายค่ะนะคะ มีความเปล่งประกายค่ะนะคะ แล้วก็จุดเด่นเนี่ยค่ะเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นกระบะที่ยกสูงพร้อมกับล้อแม็กดีไซน์ใหญ่ด้วยนะคะ ก็ขับเคลื่อนได้ทุกรูปแบบเลยค่ะนะคะความปลอดภัยก่อนการชนค่ะ หรือจะเป็นการเตือนเมื่อออกนอกเลนนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยเนี่ยจะมีการหน่วงกลับให้กับเข้ากับเลนสู่ปกตินั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีระบบแต่นอกจากรุ่นนี้แล้วค่ะนะคะ ยังมีทางด้านของ Toyota Hilux Travo นะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นของ Prerunner นะคะ ก็จะมีการนะคะขับเคลื่อนที่จะทำให้เนี่ยสนุกทุกเส้นทางค่ะ หรือจุดเชื่อมนะคะพื้นตัวถังเนี่ยเสริมความแข็งแรงของห้องโดยสารเนี่ยที่เขาบอกค่ะเกียร์อัตโนมัติค่ะ ซึ่งคันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะไฟ daytime running light ค่ะ หรือจะเป็นค่ะทางด้านของห้องโดยสารเนี่ยนะคะขับขี่ปลอดภัยค่ะ กับกล้องมองแบบรอบคันค่ะ พร้อมกับสัญญาณเตือนกับระยะด้านท้ายค่ะรถนะคะ หรือจะเป็นการแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า ให้อีกด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะกับรถโตโยต้าเนี่ยโซลินก็บอกเลยนะคะว่าเป็นรถครอบครัวค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะครอบครัวขนาดเล็กครอบครัวขนาดใหญ่ค่ะนะคะที่สามารถรองรับค่ะได้ทุกรูปแบบเลย หรือนะคะผู้หญิงเนี่ยนะคะก็ขับรถนะคะขนาดใหญ่แบบนี้ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีทางด้านของบันไดด้านข้างขึ้นให้อีกด้วย หรือจะเป็นในการมองในมุมมองที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะคะก็จะเห็นรอบแบบทิศทางเลยฝั่งด้านหน้าซ้ายขวาค่ะ พร้อมกับระบบช่วยเตือนต่างๆ ที่จะทำให้การขับขี่ค่ะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้จะมีขับเคลื่อนได้นะคะ ได้ทั้งแบบในเมืองก็ดี หรือจะเป็นแบบขับเคลื่อนแบบนอกเมืองก็ดีเหมือนกันค่ะ พร้อมกับนะคะทางด้านของดีไซน์ค่ะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยก็ครบเหมือนกันด้วยนะคะ กับระบบเบรก ABS ค่ะนะคะ ระบบเบรก EBD ระบบ EA ค่ะ ช่วยเสริมแรงเบรกค่ะ พร้อมกับความปลอดภัยถึง 6 จุดด้วยกันค่ะ ดีไซน์ของเขาค่ะ พร้อมกับสีใหม่เลยนะคะกับโตโยต้าอย่างสุดๆเลยค่ะ ใครที่อยู่ว่าเป็น พนักงานนะคะ หรือเป็นแบบนักศึกษาจบใหม่แบบนี้ค่ะ คันนี้เนี่ยนะคะก็ตอบโจทย์ค่ะสำหรับน้องๆนะคะ หรือว่าคนที่ชอบแบบรถขนาดกลางและก็พอดีด้วยโตโยต้าค่ะนะคะ Yaris Cross ค่ะสีใหม่